เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยใครโยนอะไรเล่นมาเอาเฮ้ยเฮียตำรวจใครอะ
ไอ้ใหม่ไอ้ใหม่ไอ้เด็กเฮียไอ้เด็กเฮียนั่นน่ะ
เอาเล่นลิ้นหายเลย
ใบโยนเหรอ
ไม่
ไอ้เด็กเฮียนั่นนะ
ไอ้เฮียแล้วมาเล่นทำเฮียอะไรวะเฮ้ยไอ้สัตว์
ผมบอกอยู่
ใช่ปะ
มันชื่อเฮียอะไร
แมนเอาไปก่อนดิ
M ขีดมอส พาซ่า เอาเฮ้ยสัตว์
คือกูเห็นลูกระเบิดอะตะกี้
กูเห็นรู้ระเบิดเหมือนกัน
ผมก็เห็นลูกระเบิด
จะปวดทำเฮียอะไรวะ
เออเดี๋ยวกูบินคุมให้ไม่เป็นไร
<laughs> พี่มิวได้ไปแต่งใหม่
ใส่ skin เหมือนกันทั้งหมดดีกว่าเอางี้ดีกว่า skin ทิปไปเลย
skin ไหนอะ
มึงอย่าใส่สกินอนิเมะดิ
เออพี่โย skin biker ดิพี่โย skin biker อะ
ไม่ สวยเลย
ไบเกอร์มัน skin ไหนวะ
เดี๋ยวพี่จะบินห่างๆอย่างห่วง
เนี่ย skin เนี้ย ยูใส่ skin เนี้ย skin มอไซค์อะ
อ๋อ skin
ๆเดี๋ยวพี่จะบินห่าง
แบบใช่ปะ
ไล่ซับตีนี่ถ้าเปิดเพลงทำไมวะเฮ้ย
นีออนเหรอใครวะตอน
เอากระป๋องมาเฮ็ดเป็นกองชุดกองท่อมเป็นชุดฟ้าหมอเป็นเช
เนี่ยกระบะข้างหน้า
มันก็มี
กะเดืองละกะละมังอีแม่เอาหลอบเป็นลบแห่อยู่ตีอ้อมบ้าน ถึงตีถึงร้องห้องใส่เป็นไทบ้านอยากไล่เอิ้นปอยเอิ้นนะ
อันนี้ก็อยู่กับออกทริปคลองแปดมันกลับมารอบจ้าพี่โย
เชดคนโคตรเยอะอะ เหมือนเด็กแว้นอะจริง
ๆก็เด็กแว้นไง
มีรถยนต์ด้วยเหรอ
รถยนต์อ่ะ
<laughs> ชนกันละชนกันเล่นแล้ว
ๆชนยับเลย
จะไปคุมหลังให้ไปคุมหลังให้
โอ้ชนยับเลย
พี่โยชนกันยับเลย
ปล่อยเขาปล่อยเขา
เอาเฮ้ยใครเอาแต่งรถวะ
ปล่อยเขาปล่อยเขา อย่างเงี้ยแหละถึงไม่อยากจัดเว้ย
อัดคลิปอยู่เนี่ยแป๊บนึง
ใส่เพลงไปแล้วกันตัดปัญหา
ทำไมนี่บอล บอล
อัดใหม่แม่งตรงกลางทางเดียวไหวเขี้ยวหัวร้อน
ไหนๆมันก็ตามไม่ทันหรอก
ไปพยายามพูดนะโอเคปะเดี๋ยวพรุ่งนี้พูด พี่แกตัด
อุ้ย
แล้วนี่ไม่เป็นไรหรอกช่างแม่งมัน
ล้มเลย
ปล่อยมันถ้าจัดแล้วเป็นอย่างเงี้ยแม่งน่าเกลียดเว้ย ช่างเขา
พี่ยูมาชนมั่วหมดเลย
บอกอยากออกทริปออกทริป
ตั้งตักไป บนตึก พี่ยูบนสะพานดีกว่าพี่เอาใหม่เอาใหม่
แล้ว โอ้ หล่นจากรถเลย
โอ้สี่แยกเดี๋ยวเขาก็ยิงกันนะ
ซ่อมรถก่อนแล้ววะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไบร์ทหายตัวว่ะ <laughs>
กดที่อะไรซูมได้บ้างวะเนี่ย เอา จนตูดกู
แม่งชวนมั่ว
เขื่อนนะจากนี่ไปเขื่อนเหรอ อ๋อนึกออกละ
โอ้
โอ้โหกูว่ากูแต่งเร็วแล้วนะไอ้เหี้ย แต่แป้งก็ปั๊มระเบิดนั่นแหละ
ตูม
นี่
ว่าแล้ว
เอาหนึ่งไอ้สัส
<laughs>
ปล่อยมันปล่อยมันนี่มันเดินเข้าเองนี่
โอ้ตังหล่นเยอะ
ปล่อยมันมันเดินเข้าเอง ปล่อยปล่อย
เอา
เกลียดแล้ว มันไม่เหมือนทริปไอเซิร์ฟแซมเว้ย SAMP อ่ะ
ไอ้นั่นมันธรรมดานะ
ไม่มันไม่มีแต่งอ่ะ
เหี้ย ไอ้นี่แม่งโอ้โห
เนี่ย แต่ที่ปากบอกอยากเล่นแต่พอมาขับกันก็มั่วทิปหายทิปหาย
เขี่ยรถกันกระเจิง
วันหลังคัดคนไปเลย15 บวก และทิปใครสั่งสอนให้เหินอย่างนั้นวะ
ไหว
แต่งอะได้แต่งไม่น่าเกลียดเกรงใจที่สุดคืออยากแต่งน้ำหนัก
แต่งได้ห้ามชนก็พอแล้วมั้ง
มันห้ามชนไม่ได้หรอกไม่ไหว ยังไงมันต้องมีโดนกันบ้างอะแต่ถ้าขับดีๆอะไม่มีนะ
มันไม่ชนหรอกมันไม่ชนหรอก
ใช่ใช่ใช่คัดคนเลย
แต่งเบาๆให้มันแรงนิดหน่อยสัก 450 ก็พอนะ
8 บวกไอ้เหี้ยทั้งเซิร์ฟแม่งเหลือ3 คน
15บวกไป
คัดอายุไปเลย
15บวกอ่ะพอดี
เจอแบนแม่งไปเลยพวกนี้จะได้จำ
เออแบนไปเลย แบนพี่ไบร์ทอ่ะ
ไวยนุกคนแรกว่ะ
<laughs> ใจเย็น
ประลองประลองประลอง
โอ้รถมั่วยังวะ
ไอ้กล้องนี่ชนใช่ไหม
เอากระป๋องมาเฮ็ดเป็นกองชุดกองท่อมเป็นคุกฟ้าหมอเป็นแช
เคารพกันเขาเราไม่ป่วนเขาเขาไม่ป่วนเรา
กะเดือง
อืม เป็นเฮโต้กูบินมาซะงั้น
โอ้โห
ใส่นีออนเนี่ย
อีตึงร้องห้องใส่เป็นไทบ้านอยากไล่เอินปอยเอินนา
บินมาเฉย
หาลังเจอก็โยนสากะเบื่อมา
ไปใส่นีออน
แถมย่องว่าบักนักดนตรีใหญ่ ประลองประลองประลองปองชิงปะชิงชิงปะชิงชิงชิงปะชิงชิงปะชิงชิงชิงขอเพียงหยังกะได้ประลองประลองประลองปองชิงปะชิงชิงปะชิงชิงชิงปะชิงชิงปะชิงชิงชิงคอยจัดให้ตามใจ ว่าแต่ขอและจัดให้ทันทีขอเพลงกับฟรียินดีจัดให้ รถเทรถอยู่ทับกะแสดงยามใดว่ากันมวนบทบ้าน ประลองประลองประลองปองชิงปะชิงชิงปะชิงชิงชิงปะชิงชิงปะชิงชิงชิงขอเพลงหยังกะได้ประลองประลองประลองปองชิงปะชิงชิงปะชิงชิงชิง
<laughs> รถล้ม
ปะชิงชิงชิงคอยจัดให้ตามใจ ว่าแต่ขอและจัดให้ทันทีขอเพลงกับฟรียินดีจัดให้
ดูมันขับป่วน
รถเทรถอยู่กับกะแสดงยามใดว่ากันมวนบดบ้าน
โอ้ยนีออน
ก็ZENZEN
ชุดคนมันดูนะ
ยอมไปก่อน
ใครอย่าบังกล้องดิเฮ้ยออกไปออกไป กล้องไอ้สัส เออโดนด่าเนี่ย
เอากระป๋องมาเฮ็ดเป็นกองชุดกองท่อมเป็นคู่ฟ้าหมอเป็นแช
<laughs>
กะเดืองและกะละมังอีแม่เอาล้อเป็นรถแห่อยู่ตีอ้อมบ้าน เทิงตีเทิงรองห้องใส่จนไทบ้านอยากไล่เอิ้นปอยเอิ้นดา หาเรื่องเธอก็โยนสักกะเบือมาแถมย่องว่าบักนักดนตรีใหญ่ ปะลองปะลองปะลองบอกถึงปะชิงชิงปะชิงชิงชิงปะชิงชิงปะชิงชิงชิงขอเพลงหยังกะได้ปะลองปะลองปะลองปะชิงปะชิงชิงปะชิงชิงชิงปะชิงชิงปะชิงชิงชิงคอยจะให้ตามใจ ว่าแต่ขอ ทันทีขอเพลงกับพี่ยินดีจัดให้ รถแห่รถอยู่คำตาตาแดงยามใดพากันวนเบิดบ้าน ปะลองปะลองปะลองปะถึงปะชิงชิงปะชิงชิงชิงปะชิงชิงปะชิงชิงชิงขอเพลงหยังกะได้ปะลองปะลองปะลองปะชิงปะชิงชิงปะชิงชิงชิงปะชิงชิงปะชิงชิงชิงคอยจัดให้ตามใจ ว่าแต่ขอละจัดให้ทันทีขอเพลงกับพี่ยินดีจัดให้ รถแห่รถอยู่กับตาตาแดงยามใดพากันม่วนเบิดบ้าน ปะลองปะลองปะลองปะถึงปะชิงชิงปะชิงชิงชิงปะชิงชิงปะชิงชิงชิงขอเพลงหยังกะไดปะลองปะลองปะลองปะถึงปะชิงชิงปะชิงชิงชิงปะชิงชิงปะชิงชิงชิงคอยจัดให้ตามใจ ว่าแต่ขอละจัดให้ทันทีขอเพลงกับพี่ยินดีจัดให้ รถแห่รถอยู่คำตาตาแดงยามใดพากันม่วนเบิดบ้าน รถแห่รถอยู่ทำการแสดงยามใด
สวย
พากันเต้นเบิดบ้านชิงโป๊ะชิงชิงโป๊ะชิงชิงชิง
มอไซค์ด้านหลังไม่สวย
ชิงชิงโป๊ะชิงชิงชิงโป๊ะชิงชิงโป๊ะชิงชิงชิงลองลองลองโป๊ะชิงโป๊ะชิงชิงโป๊ะชิงชิงชิงโป๊ะชิงชิงโป๊ะชิงชิงโป๊ะชิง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 
ไม่รู้อ่ะเห็นรถปุ๊บชอบ
ปะลองปะลองปะลองโป๊ะ
โอ้ หัวหมด
เนี่ยไอสัตว์
รีบไปไหนกันวะ
แบบถึง
ไบร์ท
อะไร
เสกกล้องเข้าตัวดิ
ไปถึงคืออะไร
คือใช้กล้องแทน ใช้สไนแล้วมันมีสไนติดหลังอะ เออไปเที่ยว โอ้ยเหี้ย <laughs>
ปล่อยปล่อยบอกเลยว่าปล่อย
ไปแค่พวกเราก็ได้มั้งบางทีอะแม่ง ไปเยอะแล้ววุ่นวาย
ไม่หรอกคนมันน้อยเว้ยพอคนเยอะเนี่ยเราแต่งเนี่ยทิปพ่อมึงเหิน
<laughs>
ไม่เราก็ทำแบบไอ้เหี้ยทะลุแม่งทุกคันไปเลย ไม่ต้องแค่ในเซฟอะ ทะลุแบบอยู่ไหนก็ทะลุอะเอาปะ
เอาเวลาออกทริปจะได้ไม่ชน
ตัดปัญหา เฮ้ยแต่ทริปวันนี้ถือว่าเยอะอยู่
ใช่
ถ้างั้นได้ไม่ต้องคำนวณด้วยไอ้เหี้ย แต่พอเห็นมันช่างขัดตาเหลือเกิน อย่างนั้นความแรงก็จะไม่มีปัญหา
ขับเหี้ยกันทั้งเหี้ยเลย
เหี้ยอะไรครับความเร็วเท่านี้
แหมหัวทิปเรานี่มันใจเย็นใจเย็น
นั่นดิขับโคตรช้าเลย
กดที่ผ่านวิดีโอด้วย
<laughs>
ไอเบสคงหัวร้อนตาย
จริงไม่พูดเลยอะ
จะแข่งกันเลย รอหน่อยรอหน่อยรอหน่อย
เฮ้ยนี่รถไข่ล็อกโหด
เฮ้ยนี่เป็น ที่เก็บด่านเก็บเงิน ทางด่วนทางด่วน
ตัว อยากไหม เออเนี่ยเหินตรงนี้แหละเหมาะเลย เหินมาเลย
ถ่ายดิถ่ายดิ ถ่ายยังถ่ายยัง
แล้วถ่ายแล้ว มีอีกมันต้องมีรถมาอีกดิ เออเหินมาเลยเหินมาเลย มีอีกดิมันยังไม่หมด
เฮ้ยสวยว่ะ
ไอสัตว์
เออว่างๆมาเหินกันบ่อยๆดิ
ไอสัตว์มีแค่นี้เหรอเออมึงต้องมาอีกเออมาเยอะๆข้างหลังอะ
<laughs>
ตามมาให้ทันด้วย
อยู่ไหนกันตอนนี้อยู่ไหนกัน อยู่ไหนกัน
ตรง hospital
อยู่
กูอยู่ไอ้ตรงนั้นอ่ะซิตี้ฮอลล์ไอ้ตรงใจกลางที่ นี่ออกปะ
เนี่ยเนี่ยเจอ
เออเออตามมาละตามมาละเออโอเค
เนี่ยเหินตรงนี้ได้ขี่ขึ้นตรงนี้เหิน เออลองดู
พี่แมวใหญ่เอามั่งเอามั่ง
เฮ้ยใครจะขวางทางดิ พวกจะเหิน
<laughs> อ้าวพี่เข็มหลุด
ไป เดี๋ยวไปหาที่เหินดิ มี ตรงนี้มีเยอะ
ทำไมกูเห็นภูลิงตามทางเลยว่าไอสัตว์
อัดไปซะเยอะเลยดูที่จะได้ตัดเนี่ยลง วันนั้นทำมัน ไม่พอของ
จะเป็นครั้งสุดท้ายที่การจัดทริปที่มีกูดูแลแล้วกันกูขี้เกียจละ
เรียนปวด
<laughs>
เออโคตรป่วนใช่เฮีย เออ
ใช้เวลา20นาทีได้มั้ง
ใครสั่งสอนให้ตัดเลนขนาด
นั่นดิ
โอ้โหเพลงอย่างนี้กูชอบเลยกูอยากซ้อมแม่งเลย
ใครเปิดเพลงวะ
ขอเกาะเลย
เจ็ดเคเปิดเพลงก็มา
ไปดิ กูฟังเพลงอยู่เออเออมึงนำไป
ขอนำขึ้นไปก่อนเลย
Microphone muted.
เออเออ ไปฟังไปฟังเออเต้นด้วยเต้นด้วย
โอ้โหดูนี่ดูนี่ทำเสียคลิปอีกแล้วโอ้แม่นี่โอ้ ยุ่งยังไงวะ
ไปเครียดทริปเร็วนะเนี่ยขึ้นทางเนี่ย อ้าวกูเห็นตกหนึ่งลาย ดึงจ้ะ
ขับโง่ๆตกไปเหอะ
Microphone activated.
พี่มิวแม่งขับเซียนดีว่ะ very good
วะ
เออเออเออเฮียเฮียเฮีย
ขับไม่มีตกแต่ไม่ค่อยชน
ขับไม่รอเลยว่าคนนำอะ
อ้าว
<laughs>
เดี๋ยว แค่กูไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ตัดเพิ่งด่าเขา ตัดเพิ่งด่าเขากูตกตามแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ต้องไปจอดตรงไหนเนี่ยตรงป้ายเดี๋ยวตรงกลาง
เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ย รู้ป่ะ
เฮ้ยพวกนี้แจ๋วว่ะไอ้เหี้ยรอกูด้วย
ไหนวะมีใครตามมาไหมวะ
ไม่ขึ้นเขามาตั้งเจอหน้าแม่งเลยวันดู
ใครบินฮอมา นั่นดิหมันไส้ว่ะ ยิงเลยไหม
ตัดใครให้รัดอย่างนี้
หน้าแม่งกูอยากยิง
<laughs> หมันไส้
เจอทางลัด
ไอสัตว์ทิพย์เขาไม่ได้ให้ใช้ทางลัด
แต่กูเป็นตากล้อง
ทำไมทริปทุกทีต้องมาเขาใหญ่ด้วยวะไม่เข้าใจ ทำไมอ่ะมันมีอะไรวะ
จะได้วนกลับไปไงแปลกไง
กูรู้สึกว่าแบบ GTA มันสั้นแล้วอะ
โอ้โหมึงลองไปเล่น GTA V ดิ
เส้นทางที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยไปอ่ะจะเป็นตรงช่วงเนี้ยจากตรงนี้ไปสวนสนุกอ่ะที่มันจะเป็นป่า ป่าตรงช่วงล่างซ้ายอ่ะคนไม่ค่อยไปกันเลย
ดูเทมมัน ดูเทม ดูมันเอาอะไรขึ้นมา
<laughs> คุณนะ
ดูนะ อย่ากด control ขึ้นมานะมึง นั่นไงว่าแล้วเหี้ยควันขึ้นแล้วหนึ่ง
เฮ้ยกด control ด้วย เฮ้ยชื่อคุณอ่ะ
เก็บดิเทมมึงเก็บดิ
เดี๋ยวโดดลงไปดูมันว่ามึงเหินลงไปแล้วมันจะเป็นไงต่อ อยากเห็นโขนเอ้ยอยากเห็นคนเหินลงมาเลยอะ
พี่มิวโชว์เหินหน่อยครับ โชว์เหินหน่อยครับ
เดี๋ยวหามุมก่อนเดี๋ยวหามุมก่อน
<laughs>
นั่นไง
เอ้ยรถไฟไหม้
ไปก่อนนะ ตุ้ม
<laughs> ไม่ตูมว่ะเอาตูมละร้อย
เฮ้ยเนี่ยเหินได้นะดูดิ
นะกลับ ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะ รถกูป่ะเนี่ย ใครแต่งรถกู เดี๋ยวใครแต่งรถกูเนี่ย ไอ้เหี้ย
ดูมันทำดิ
เหินยังไงวะ
พี่มิวดึงรถหน่อย
เหินได้ก็เหี้ยแล้ว
ทำตัวน่าอยากฆ่าทุกเวลาไอ้เหี้ยนี่
กดตีนนี้อ่ะ
ไม่เห็นมีใครเหินลงมาเลย
เหินเลยเหรอ
ใครก็ได้เหินลงมาเลยเออนั่นแหละนั่นแหละไอ้เหี้ยใครตัดหน้ากล้องกูไอ้สัตว์
ตอนไหน
ไอ้เหี้ย
<laughs> เหินเลยพี่มิวจะยอม
เหินลงมาเลย
เช็ดเคหมุนด้วย
เรียบร้อย
อย่าเหินก็เหินกันลงมาไอ้สัตว์อย่ามาตัดหน้ากล้องกูไอ้เหี้ย
<laughs>
แล้วนี่แล้วนะคลิปเหี้ยอะไรเหินกันนะ ตัด
สวย
เราต้องรักความปลอดภัยดิ ตอนกลับอะกลับทางป่า ทางที่คนไม่ค่อยไปกันทริปนี้คือทริปชวนป่า
แบบที่ไหนแล้วเดี๋ยวว้าไปหายก๊อฟ
โอ้ปิง1,000เล่นได้ไงวะเนี่ย จบละ
อ้าว
ต้องมีหลุดผมว่า
ก็เปิดประตูดิ
กดซ้ำเลยครับ หลุด
อะไรเนี่ย ก็รู้อยู่เก่งมึงซ้ำมึงจะถอยมาทำเหี้ย
อ๋อทางนี้ได้อยู่
Mamita buena, mira, buena.
ความเร็วรถทิปเหรอ รถเต่ามึงก็แรงนะไอสัตว์ขับได้ตั้ง106
เข้าไปแล้วแม่งจะทันคลิปเปล่าวะ
ดีด้วยนะเว้ยเอาใครล่วง
กูเชื่อว่าต้องมีเด็กร่วงปล่อย
ใครล่วงกูไม่รู้นะ
ไปเลยฮะ
ทางโค้งข้างหน้านะใครล่วงกูไม่รู้นะ
มาชนกูมาชนกูล่วงเองเลย
ทริปนี้ใช้ความเร็วครับทริปนี้ใช้ความเร็ว
อยู่ไหนกันเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้โหดิฟอีก
ไอ้เคแล้วเต้าดิฟ
เต่าดิฟเต่าดิฟ
ร้านสวนสนุก
เต้าดิฟอ่ะ
ขวาดิ ตรงถนนหน่อย
เดี๋ยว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 
เนี่ยชนที่อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ไปไหนละ
กูหารถเต่าอยู่ เดินนี้ต้องช้าๆนะ เล่นบ่อยๆรู้กัน
โอ้
โอ้ไปไกลจัง
ไปปั๊มน้ำมันแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก
เฮ้ยอยา เออ
เอารถ V4 ไปแม่ง
กูรู้เด็กมันเหินกันบ่อยแล้วเอ้ยช้าหน่อยช้าหน่อย ตรงนี้เหินกันเยอะกูรู้ดี
ไม่
เส้นทางนี้พี่เคยผ่านมาแล้วป .4 ป .5 ไอสัตว์ปั๊มทุกวันเลย
ไม่โดน
Mamita buena, mira tú estás buena, tú pareces.
ตอน ป .4 ป .5 นั่งเล่นโซนทีนอะ ปัง เฮ้ยบอกเขาก่อนดีล่วงหน้าก่อน
บอกแล้วไอ้ของแปลกไง
ก็ตรงยาวเลย
ไม่เทียบมาโคตรเยอะอ่ะดูตอนนี้ดิ
ตรงยาวผ่านสนามบิน กูอยากได้เพลงตั้งนานไอสัตว์กว่าจะได้
เฮ้ยใครวะ
เนี่ยผมจะถึงแล้วเนี่ยโอ้โคตรเร็วเลย
ทำไมผมต้องใส่ลำโพงโคตรเยอะ
ถ้าเร็วมันไม่ใช่ทริป
ไม่เข้าใจเลย
ไม่ไงผมไม่ทันที่มันหลุดแม่งปิง เน็ตหัวควย3 บีโง่โง่
ทะเลาะอะไรดิ
เรียกรถเต่าได้ไหมเนี่ย
ใช้ทำไมกูต้องควันลอยฟ้า
ฮะ
ควันลอยฟ้า
ลำโพงลอยได้ลำโพงลอยได้
เห็นเอฟเฟกต์ทุกอย่างไม่ลอยฟ้า ไอ้เหี้ย ใช้ลำโพง ไม่มาลอย
อืม
เออเซิร์ฟเราหนุกดีมี control พุ่งพุ่ง
เฮ้ยใครอยู่เนี้ยสัตว์ผิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างน้อยก็ให้กูซ้อนหน่อยก็ดี
พี่นิวไปด้วยดี
เปลี่ยนรถก่อน คันเดิมก็ได้ปะ สัตว์
เออยัดแม่นดีบยกล้อด้วยว่ะ
โอ้ไม่อยากขับเองเลยขี้เกียจ ใครเอาปิกาจูออกมาวะเนี่ย พี่เทมเงียบเงียบ
เดี๋ยวสร้างจักรยานอะไรเต็ม
เออชนกันแล้วไม่เป็นไร
โอ้
ถึงจุดใฝ่ฝันละ
เดี๋ยวใครตั้งด่านไว้เนี่ย
ต้องถ่ายอีกวะที่คลองแปด
ตั้งได้เฮี้ยมากเลย
เอ้ยไอ้เหี้ยสูตรกูแม่งยกล้อยาวเลยวะ ชอบว่ะ
Blanca parece morena, si te agarro,
เดี๋ยว
yo te agarro, te llevo pa.
จ๋า